ผมก็มองว่ามันเกินกว่าเหตุเพราะว่าอันนี้มันเป็นบ้านผมเองหนึ่งข้อแรกผมไม่มีคดีแต่ว่ามันก็ธรรมชาติก็ต้องการให้ผมเสียชื่อเสียงคือมันก็มีการเตรียมการเอาไว้ซึ่งผมทราบมาหลายวันแล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องพร้อมรับกับสถานการณ์ในแบบนี้วันนี้เรารู้ว่าเรากำลังดำเนินคดีใครอยู่นะครับแล้วใครเกี่ยวพันกับใครอยู่นะครับก็เข้าใจได้นะครับก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับเอาท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองผบ.ได้โดยที่ไม่มีความผิดผมก็ต้องเรียนนิดนึงว่า ไอ้เรื่องนี้ผมรู้มานานแล้วนะครับว่ามันมีการเอาภาพไปดิสเครดิตผมตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าผมก็เฉยๆคือผมต้องเรียนว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงลูกน้องนะครับแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์ใครค้นบ้านผมโดยมิชอบผมก็ต้องดำเนินคดีอาญานะถ้าชอบก็ไม่เป็นไร นะใครไปขอหมาย แล้วไปหลอกศาลก็ต้องไปดูว่า ทำโดยสุจริตหรือเปล่าไม่เชื่อถ้าเราไปถามศาลดินะว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบ้านพลเอกสุเชษฐ์ศาลก็ไม่รู้เลยแล้วก็ต่อมาก็ออกไปแถลงว่าเฮ้ยมี ผมเกี่ยวข้องกับเว็บถูกไหมครับอย่างนี้มันจะเป็นธรรมที่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการดิสเครดิตนะครับนะการทำให้ผมเสียชื่อผมนี่จะพูดจะสื่อตลอดเวลาว่าตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับวันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับลูกน้องก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะคุณก็ต้องไปชี้แจงให้ได้ว่าไอ้เส้นเงินที่มันมาที่คุณเนี่ยคือเส้นเงินของอะไร นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไอ้เส้นเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่มีมาเกี่ยวกับผมหรอกเพราะผมไม่เคยโอนเงินไปให้ใครนะครับผมก็ใช้จ่ายค่าไฟก็ให้เด็กไปจ่ายนะครับ
ทางฝั่งของตำรวจที่มีการไปตรวจท่านก็บอกเลยบอกว่าอ๋อที่ไปตรวจเนี่ยไม่รู้นี่คือบ้านบิ๊กโจ๊ก แต่อุ๊ยอาจารย์หัวเราะ
ขำกลิ้งเลยถ้าตำรวจไม่รู้ว่านี่บ้านโจ๊กเนี่ยเมืองไทยไม่ต้องคบแล้วจับผู้ร้ายไม่ได้ผมติดใจตรงนั้นว่าไปค้นหาอะไร
อืม
ค้นหาการละออกหมายค้นไม่ใช่ค้นแค่พบสิ่งของที่ผิดกฎหมาย
อืม
ถ้าจะออกหมายจับคนต้องมีหมายค้นพร้อมหมายจับแสดงหลักฐานให้ชัดสิครับแล้วผมจะเชื่อแต่วันนี้ผมบอกว่าเกิดเหตุการณ์นี้ผมเริ่มไม่เชื่อใจตำรวจแล้วนะเพราะนี่มันไม่มีหลักการอะไรเลยผมบอกมูลเหตุที่ออกหมายค้นเนี่ยผมว่ามันน้อยและค้นพบอะไรไหมไม่ได้พบอะไรตั้งแต่วันเกิดเหตุเรื่องของกำนันนกมันต้องดูว่าวันแรกนะมันเกิดอะไรขึ้นใครไปใครพูดอะไรเรื่องปงเรื่องปืนไล่กันมาเลยนะและผมมาสะดุดจบตอนที่ว่าทำไมท่านผู้กำกับเบิ้ม
อืม
ถึงอัตนิวิบากกรรมสวยนี่มันจบแค่ตรงนั้นไหมผมถามแค่นี้ ผมไม่เชื่อว่าจบตรงนั้นมันต้องมีพุ่งขึ้นไปมากกว่านั้นไม่งั้นกำนันนกมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้เรียกผู้กำกับมานั่งข้ามเขตยังเรียกได้มันต้องมีมากกว่านี้
อืม
แล้วพอผู้กำกับเบิ้มหายตัวไป มันตัดตอน
คือพี่ เป็นตำรวจมาทั้งชีวิตนะ
ครับ
ปัจจุบันแม้แต่เกษียณไปแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองยังเป็นตำรวจอยู่นะ
ยังเป็น ตำรวจ
อืม
พอเจออย่างนี้มันก็ นึกไม่ถึงฮะนึกไม่ถึงแล้วก็ ในฐานะที่พี่เรวัตก็สนิทกับทุกฝ่าย
อืม
นะครับสนิทกับทุก ทั้งผบ.ทั้งรองผบ.เนี่ย
ครับ
พี่ว่าพี่อยากให้รักกันนะ มีอะไรขอโทษกันได้ก็ขอโทษ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตกลงหมายค้นชัดๆเลยคือเข้าไปค้นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันฮะตอนนี้
การขอหมายค้นเมื่อเช้านะครับเป็นการขอหมายค้นเพื่อไปทำการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับซึ่งในคดีนี้เนี่ยมันเกิดจากการขยายผลในการจับกุมครั้งก่อนเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับเรื่องนี้เนี่ยขยายผลมาจากเว็บพนันของมินนี่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับชุดตรวจค้นจับกุมนะฮะเขาก็สามารถจับกุมผู้ต้องหา1คนได้ตามที่ไปตรวจค้นเมื่อเช้าที่มีปัญหาด้วยนะครับ
ครับเป็นตำรวจใช่ไหมฮะ
คือในการเป็นตำรวจครับในการขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะครับก็มีพยานหลักฐานนะครับที่เชื่อมโยงกับผู้กระทำความผิดทั้ง23คนนะครับ ก็จึงไปรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับแล้วก็ดำเนินการตามหมายจับนะครับ
อืม
ในการที่จะจับก็ต้องมีการไปขอหมายค้นก็เป็นหลักการทำงานตามปกติในการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาครับ
ในการขอหมายค้นครั้งนี้นะครับศาลเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นบ้านผมนะเพราะฉะนั้นเป็นการไปหลอกศาลเพื่อเข้าค้นบ้านของผมวันนี้การเข้าค้นบ้านผมก็เป็นการดิสเครดิตผมก็เข้าใจนะครับว่าผมทำคดีหลายเรื่องนะครับนะก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะก็ต้องเรียกว่าถ้าเราไม่บังคับใช้กฎหมายแบบนี้แล้วใครจะทำแต่แน่นอนเมื่อทำไปแล้วมันก็ต้องมีแรงกระแทกบ้างเหมือนกันลูกน้องผมถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอาถ้าลูกน้องผมสามารถแสดงความบริสุทธิ์ใจได้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์แต่ถ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ก็ต้องรับโทษไป
คำว่าการเมืองในตรนี่หมายถึงอะไรช่วยขยายความสักนิดหนึ่งได้ไหมครับท่าน
ครับ ก็พี่หนุ่มก็ต้องไปดูว่าตอนนี้เขากำลังจะทำอะไรกันอยู่นะครับถามว่าเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ทำไมถึงต้องมาทำวันนี้นะครับนะแล้วอย่าง
อืม
ผมที่ไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
ครับ
ทำไมถึงปฏิบัติกับผมเหมือนผมเป็นผู้ต้องหาเลยเพราะว่าการจะค้นบ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีความผิดนะครับ
ครับ
ไม่งั้นต่อไปใครจะนึกไปค้นบ้านใครเขาก็ได้อย่างนั้น
ท่านครับตอนนี้มีคนปล่อยคลิปร้องเพลงของท่านกับมินนี่ซึ่งมินนี่เนี่ยก็เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เหมือนกันคือท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะต้องการจะดิสเครดิตท่านหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไง
ผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะครับวันนั้นเนี่ยหลังจากพ่อผมเสียชีวิตผมก็เลี้ยง
ครับ
ขอบคุณลูกน้องนะครับเสร็จงานศพพ่อก็เลี้ยงขอบคุณลูกน้องเพราะเด็กเหนื่อยมาหลายวันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใคร เอามาร้องเพลงนะครับคืออย่างนี้ มีคนจีนเนี่ยที่ผ่านมาถ่ายภาพผมเยอะเพราะผมเป็นคนที่เข้าถึงง่าย นะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ในส่วนของมินนี่เนี่ย ถ้าไปตรวจสอบก็จะรู้ว่าไม่มีพยานหลักฐานอะไรมาเกี่ยวข้องกับผม
ไม่ได้เกี่ยวกับโจ๊กเลยนะเรื่องนี้แต่ไปทำตรงนั้นเพื่อให้มันเป็นข่าวหรือเปล่า